ด่วน เงินเยียวยาเกษตรกรล่าช้าเพราะอะไร ใครยังไม่ได้เงินต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง ดอกเตอร์เฉลิมชัยเพิ่มแอปพลิเคชันใหม่เพื่อการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับ มาตรการการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันนะครับ เริ่มกันที่ ความคืบหน้าในการโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ วันนี้ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการให้ข้อมูลนะครับว่า ตอนนี้เกษตรกรผู้ที่ผ่านเกณฑ์นะครับ ซึ่ง เริ่มมีการได้รับเงินมาตั้งแต่ช่วง วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ แต่ว่ายังพบอีกหลายคนนะครับ ไม่ได้รับเงินสาเหตุหลักนะครับ กลุ่มใหญ่ที่ยังไม่ได้รับเงินเนี่ยเป็นกลุ่มที่ หนึ่งนะครับไม่ได้แจ้งเลขบัญชี สอง ไม่ได้ใช้บัญชีของธนาคารธกสนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางด้านของธนาคารธกสเนี่ยกำลังเร่งการโอนอยู่นะครับ เพราะว่าติดขัดปัญหาในเรื่องของระบบธุรกรรม ซึ่งคาดว่างวดแรกนะครับจะโอนได้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วยงวดที่สองจะเริ่มโอนได้ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับ หากว่าท่านได้รับสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาแล้ว แต่ว่าการโอนเงินมันยังไม่สำเร็จนะครับ กระทรวงเกษตรแล้วก็ธกสนี่ออกมาบอกแล้วนะครับ ว่าติดขัดปัญหาในเรื่องของระบบ ธุรกรรมก็น่าจะเกี่ยวข้องกับระบบการโอน นะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ หนึ่ง ท่านที่ไม่ได้ใช้บัญชีของธนาคารธกสนะครับ ให้ท่าน เข้าไป กรอกหรือว่าแจ้งเลขบัญชีธนาคารของท่านนะครับ ในแอปพลิเคชันอขออภัยครับ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม แล้วก็ คลิกไปที่ปุ่มสีเหลืองนะครับ ซึ่งมีอยู่ปุ่มเดียว นะครับ พอท่านใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก แล้วก็รหัสผ่าน ที่มันโชว์อยู่นะครับ ที่โชว์อยู่หน้าเว็บนั่นแหละนะครับ ท่านกดแล้วก็กดตรวจสอบ ถ้าหากว่าท่านได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับ มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งเป็นหน้าที่แจ้งว่าท่านได้รับสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา แล้วเขาก็จะมีช่องให้ท่านเนี่ยใส่เลขบัญชีนะครับ ท่านก็ใส่ แต่ก่อนที่ท่านจะเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ก็อย่าลืมนะครับ ให้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วจะได้ไม่มีปัญหาทีหลัง หรือว่าหากมีปัญหา เราจะได้มีเรื่องมีเรื่องยันกับทางภาครัฐว่าฉันทำตามที่ภาครัฐแนะนำแล้วนะครับ ถ้าหากการโอนมันยังมีปัญหาอยู่ ซึ่งคนที่ได้รับโอนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ท่านอาจจะได้รับรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็คือควบระหว่างพฤษภาและมิถุนายน นะครับ ก็นี่เป็นส่วนของผู้ที่ ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินนะครับในกลุ่มของเกษตรกร แล้วก็ในความคืบหน้าเพิ่มเติมนะครับทางด้านของดรเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการเพิ่มช่องทางใหม่นะครับสำหรับการตรวจสอบสิทธิ์ เพื่อที่จะรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในส่วนของเกษตรกรนะครับสามารถตรวจสอบสถานะ หรือยื่นอุทธรณ์นะครับผ่านแอปพลิเคชันเกษตรดิจิทัลนะครับ แล้วก็ ท่านทำได้เองง่ายๆนะครับเพียงกดดาวน์โหลดตรวจสอบสถานะเกษตรกรด้วยตัวเองนะครับเพียงคลิกแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วก็ล่าสุดวันนี้นะครับสำนักงานเกษตรอำเภอต่างๆทั่วประเทศเริ่มมีการทยอยปล่อยแอปพลิเคชันใหม่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับซึ่งมีข้อความว่า เฉลิมชัยห่วงใยเกษตรกรนะครับก็ตามภาพที่ผมขึ้นให้ดูนะครับเพื่อเพิ่มช่องทางให้กับเกษตรกรในการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยาแล้วก็อุทธรณ์นะครับได้ที่ แอปพลิเคชันเกษตรดิจิตอลนะครับมีทั้งระบบของ iOS แล้วก็ระบบของ Android ลองคลิกดูนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ง่ายๆด้วยตัวเอง หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วก็อย่าลืมครับหากว่าชื่นชอบก็กดไลค์และกดติดตามพร้อมกับสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทาง Anews Time โชคดีมีความสุขทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ